เกือบแล้วเกือบออกแล้ว เกือบแล้วเมื่อกี้ออกออกแป๊บนึง
ชั่วโมงเปิดประตูให้ ต้นหน่อย
อืมดอง ครับ โอ้เหรียญเหรียญเก่าก็มีเหรอ
นะ
เหรียญเก่าก็มีเหรอ
มีครับ
โอ้นี่เหรียญละห้า
เหรียญรอห้าครับ
อ๋อของแท้เหรอ
แท้ครับ
เหรียญเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยครับ
สามร้อยอืม
ไม่แพงไม่แพง เหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมหลังครุฑ
อ๋อเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่ง
เหรียญละร้อยครับ
นี่เหรียญ นี่เหรียญเท่าไหร่
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบบาท นี่ของแท้เหรอ
แท้ครับรอเก้าทั้งหมด ไม่มีแก้เหรียญรัชกาลที่เก้าครับ
แท้เหรอ อ๋อยี่สิบบาท
ครับยี่สิบบาทเนี่ย ในปีสองพันห้าร้อยเหรียญห้าสิบตังค์ยี่สิบบาทครับ
นี่ ยี่สิบบาทเหมือนกันฮะ
เหรียญละยี่สิบบาทเหมือนกัน ปีสองพันห้าร้อย
ของของแท้ฮะ ของแท้เนาะ
ผมไม่ไม่ทำปลอมนะครับเหรียญแบบนี้ไม่มีปลอมที่เขาไปทำแหวนทำสร้อยกันไงที่เขาเรียกเก็บนี่เนี่ยเนี่ยแหละ
อ๋อ เออ
ทองเหลืองนี่แหละทองเหลืองอันนี้แหละ
ทองเหลืองฮะ
ครับ เนี่ย ที่เขาเอาไปทำแหวนทำสร้อยไม่ลอกไม่ดำไงที่เขาว่าไงไปทำแหวนทำทำกรอบพระ
อืม ใช่ใช่ใช่ นี่เหรียญเออเท่าไหร่นะยี่สิบ
ยี่สิบบาทเหมือนกันครับ
ยี่สิบ ยี่สิบห้าสตางค์เหรอ
ครับมียี่สิบห้าตังค์มีอันนี้ห้าสิบตังค์นี่ยี่สิบห้าตังค์
ยี่สิบห้าตังค์
นี่ห้าสิบยี่สิบห้าตังค์
อ๋อ
ยี่สิบห้าตังค์ เนี่ยยี่สิบห้า
วันนี้ห้าสิบสตางค์เหรอ
นี่ห้าสิบตังค์ครับเนี่ย
อ๋อห้าสิบตังค์
แต่เป็นพศสองพันห้าร้อยไม่มีแล้วไง
ไม่มีเนาะ
ไม่มีไม่มีครับไปไม่ต้องไปหาที่ไหนไปเดินเดินดูตามร้านตามนั้นไม่มี
อืม
ไม่มี มีสองสี่เจ็ดห้าสองพันห้าร้อยเนี่ยมันปนกันอยู่เนี่ย
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าสตางค์
ห้าสิบตังค์ หาไม่ได้ข้างหลังเป็นตาแผ่นดิน
อืม
ปีประมาณห้าร้อย ยังไม่เกิดเลยเงินลุงยังไม่เกิดเลยเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้เหรียญนี้มีอยู่
อืม เหรียญนี้เขาก็จะเล่นกัน ผู้ยาวผู้สั้นรู้จักไหม
ผมมีอยู่ผมมีอยู่ประมาณสองสองสามเหรียญ
เออเออนั่นแหละ อ่าเก็บไว้เลยเก็บไว้
แต่ว่าเป็นเป็นพวกนี้ยังไม่มี
เนี่ยยี่สิบห้าตังค์เนี่ย นั้นห้าสิบตังค์นี่ยี่สิบห้าตังค์
เหรียญสิบ อันนี้เหรียญอะไรนะ
เหรียญเบนซ์ครับเบนซ์
มันเป็น
เหรียญเบนซ์ นี่ยี่สิบห้าสตางค์ปี
อันนี้ของแท้เหรอ
แพ้ครับ
อ๋อ
ช้างสามเสียนผมมีเหรียญเดียวเนี่ยเหลือเหรียญเดียวเนี่ย
เหรียญเดียว
เหลือเหรียญเดียวไม่มีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเหรียญห้าที่เขาไปทำพิธีปลูกบ้านไปทำพิธีมงคลน่ะ
สองร้อยเนี่ยมั้ยเนี่ย
ไม่ได้เอาสองร้อยห้าสิบอ่ะ
<laughs> สองร้อยสิบ
เห็นอุดหนุนหลายเหรียญนะอ่ะให้ให้สองร้อยห้าสิบอ่ะ เปิดแผงเปิดแผงที่จริงก็ เปิดไว้สามร้อย
เดี๋ยวเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมมาเอา
ก็หาไม่ได้ หาไม่ได้แล้วครับ
ปวดเดี๋ยวตังค์ไม่พอ <laughs> ตังค์มันน้อย
อืม น่าเหรียญละร้อยนะ
เดี๋ยว มาทุกเสาร์อ่ะ
ครับมาศุกร์เสาร์
อ๋อเดี๋ยววันเสาร์ผม
มาที่เนี่ยมาที่นี่ทีเดียวนะผมไม่ไปที่อื่นนะ
อ๋อวันเสาร์ทุกวันเสาร์
ทุกศุกร์ศุกร์เสาร์สองวัน
ทุก ศุกร์อ๋อโอเค
ที่นี่มีคนเดินสองวัน
อืม
ครับ
ศุกร์เสาร์
ครับศุกร์กับเสาร์
โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเอาตัวนี้
อ่า
เอาพวกเหรียญ เหรียญเหรียญเก่าๆ
เออเหรียญเก่าๆนี่เหรียญรูผมขายหมดหมดแล้วมาไม่ทันเลย เหรียญรู
เหรียญรู
เหรียญสตังค์แดงรู
อ๋อตังที่เป็นรูใช่ไหม
นั่นแหละผมขายหมดแต่พวกมาเอา
อ๋อตอนเป็นรูเนี่ยผมมีมีเหรียญเดียว
เหรอ
มันมีเท่าไหร่นะ หนึ่งสตังค์แล้วนะ
นั่นแหละหนึ่งสตังค์
เออ หนึ่งสตังค์
เขามานักท่องเที่ยวมา มาจาก ต่างจังหวัดมาเจอเหรียญรูเหมาไปหมดเลย
เหรียญรู
เออเหรียญรู
เออสองร้อยนะนะสองร้อยน่าจะเอาอ่ะ
ฮะ
อืม อ่ะ ผมที่จะมาหลายรอบ
ได้สองร้อยห้าสิบได้สองร้อยสิบสองร้อยผมก็มาแล้วได้ห้าสิบบาทแค่จะเอาร้อยหนึ่งแล้วก็มาร้อยหนึ่งเอาไปห้าสิบบาท
สอง ตังค์ ร้อยหนึ่ง อืม
เออบวกกันตรงๆเอ้า เออเดี๋ยวมาหน้าไม่แน่นะบางทีไม่
อ๋อ
เออบางทีมีคนมาเอาไปคนก็มาเดินหามา
พอเหรียญนี้มันหายตัวนี้ ตัวนี้มันหายาก
หายากไม่มีแล้วครับ ไม่แพงเอาไปเถอะเชื่อผมนี่ คุยได้ สองร้อยห้า
สองร้อยเท่านะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ
เออผมได้ห้าสิบบาทไง เออ เออ
เอาตัวนี้แหละ
เชื่อผมที่ผมไม่โกหกหรอก
ของแท้นะ
เออ ไปใส่กรอบเลย นี่สองร้อยห้าสิบเป็นสองร้อยเก้าสิบนะ
จะเอาไป สะสมไว้
เดี๋ยวเอาใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไป ที่เหรียญบาทไปแล้วใช่ไหม
อืมเดี๋ยวมาเอารวมนั้น
สี่สิบสองร้อยสิบเป็นสองร้อยเก้าสิบ
อืม ตรงนี้เนี่ยมันหายากนะตรงเนี้ย
หายากไม่มีหรอก
ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเนาะ
ไม่มีครับไม่มีไม่ใช่ไม่ค่อยมีไม่มีเลยละ
เออ เห็นเขาประกาศขายอยู่แต่ว่าเขาอันนี้เขาตามหาซื้อแต่ว่าอันนี้มันหายากนะ
ขอบคุณครับพอไปขึ้นที่ร้านใหญ่ๆนั่นนะมันก็
เออ
ราคามันอัพขึ้นไป
ใช่
ไอเราร้านเล็กๆอย่างนี้เราก็
ร้านเก่าๆ
เราก็ขายตาม
อยากได้ไหมพระพระแบบเนี้ยพระรุ่นหลวงพ่อพัดหลวงอะไรก็มี
เหรอบ้านอยู่ที่ไหนครับ ต้องมาดูสิครับผมจะมาขายหรือว่าไง
ถนนคนเดินเยอะเที่ยวเดินได้นะครับคนเดินหน้าถนนว่า คนเดินเที่ยวได้เด้อ ในตลาด
ร้อนเขาต้องกินนี่แหละ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณแค่นี้ครับ ตลาดก็กลับบ้านแล้วนะครับวันนี้เลิก